สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้
สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อ
อสบายดีกันตอนเช้าๆเช้ามื้อวันจันทร์แล้วก็แสนจะสดใสเนาะทุกคน
แม่น
คือทุกคนไม่ได้เห็นน้องบอมน้องยูใส่ชุดแบบนี้มานานเนาะเฮาก็บ่ได้ใส่มานานแท้ใส่กว่าเดือนปลายแล้วเฮาบ่ได้ใส่เนาะ
ชุดนักศึกษาเนาะ 2 เดือนปลายแล้วเด้
แม่นแล้วมื้อนี้เนาะทุกคนน้องบอมน้องยูสิพาทุกคนไปโรงเรียนมื้อแรกหรือไปรีวิวมหาลัยวันแรกเนาะแล้วก็ไปจ่ายค่าเทอมพร้อม
แม่นแม่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่าค่าเทอมปี 2จะถึกเท่าใดเนาะทุกคน ตอนนี้ก็สิไปโรงเรียนก่อนเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรก เป็นมื้อแรกที่จะไปแม่น
เป็นมื้อแรกก็พา เป็นมื้อแรกก็พาไปสายแล้วทุกคน
เออ
<laughs> ไปเฮ็ดจังใดวันนี้
เดี๋ยวเราสิ พาทุกคนไปรีวิวโรงเรียนพร้อมๆกันเลยเนาะว่าน้องบอมมันสิได้ย้ายห้องหรือสิได้ย้ายไปเรียนห้องใดเนาะทุกคน ไปเดี๋ยวไปรีวิวกันเลยเนาะทุกคน
ไปเอารถลงมา
ไปเอารถลงมา
เอาไปเจอรถไปเห็น การไปโรงเรียนวันแรกก็ไม่ยุไปเนี้ย ที่ไปเอาวันนอกมา
อุ้ยสิ้นเฮาเคินเด้อันนี้ก็ไม่สิ้นเฮาซะบ่นี่ ไอ้คือเคินแท้อันนี้
สิ้นเอื้อย
ไปเอาหมวกกันน็อกมา ไปไหมไปไหม
ฟ้าฟ้าแผมือนะสิ้น
มีการลงสิ้นเกิดขึ้น
เอา
อือหือบอกได้เลยว่า ทางนี้คือบอกสู้ชีวิตแหงเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งทาง
หาทุกคน
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนแท้ฝนมาโอ้ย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  ลมได้โอ้โหคุ้ม คุ้มคุ้ม ว้ายขี้ตมฟิตสเกิร์บ ล่าสุด ว้าดำปิกเลยบอม โอ้กลับมาสู่สภาพเดิม สภาพแห่งความสับสนวุ่นวายในการขับรถ หลังจากที่จะพาทุกคนไปโรงเรียน เฮาก็คือสิบ่ฮอดโรงเรียนเนาะ ตอนนี้ก็คือพาลูกสาวมาห้านเสริมสวยก่อนติดรถหัว ติดรถเหี่ยวทุกคน นี่ โอ้โหเบิ่งคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เนาะคนก็คือแบบหลายแฮง จราจรมื้อนี้รถหลายแฮงมื้อนี้นะ ไปทุกคนเดี๋ยวสูบติดรถแล้วเราก็สิพาทุกคนไปโรงเรียนเนาะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดโรงเรียนแล้วเด้อเนาะคือบอกกันเลยว่ามื้อนี้เปิดเทอมวันแรกคนก็สิมาหลายๆอยู่หน่อยหนึงเนาะ
แม่นมื้อทับอิดก็แต่งตัวงามๆเด้อ2-3มื้อหลังไปก็คือ <laughs> ขี้ร้าย
ไปทุกคนตอนนี้เรายังสิไปเซาะห้องเรียนก่อนหลังจากสิไปเซาะห้องเรียนได้แล้วก็จึงสิไปจ่ายค่าเทอมเนาะ
แม่นไป
ไปเบิ่งกันตอนนี้คือกลุ่มเพื่อนของเราบ่ฮู้ว่าไปไสละตอนแรกเพิ่นมาเพิ่นก็สิฮู้ว่าเพิ่นเข้าห้องใดโอ้ยเพิ่นว่าเป็นสาวปีสองแล้วเด้ปีนี้นะ
เออ ไปทุกคน สาวปี 2สิไปเรียนแล้ว
ตอนนี้คือเห็นแล้วทุกคนกลุ่มเพื่อนของเรา ตกรถเกาะมา มีแต่ผู้งามๆเนาะเข้ามาปีนี้แล้วเนาะ
เด็กใหม่
พึ่งอันนี้น้องไปนึ่งตีน
มักผู้ใดเลือกเอาได้
อันนี้น้องไปนึ่งตีอันนี้นะน้องไปนึ่งหวะ ตอนนี้คือบอกกันเลยว่ามาละฝนรถ ไปเดี๋ยวเราสิไปย่างเบิ่งศูนย์ของ วิชาที่เราจะเรียนเนาะเพิ่งวิชาที่เราจะเรียนมื้อนี้ก็คือ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะทุกคน คือตอนนี้ลมกันเมื่อวานนี้น้องแฝดตกรถเนาะเพราะว่าเขาจะบ่ฮับเอาเฮามาแล้วหมู่เพื่อนก็แซวใหญ่เลย ทุกคนตอนนี้เราก็เห็นห้องเรียนแล้วเด้อเนาะซึ่งเราจะมาเรียนอยู่ห้องนี้ก่อนเนาะไปเดี๋ยวที่เข้าไปก่อนเนาะทุกคนอาจารย์ก็ขึ้นห้องละเดี๋ยวเป็นจังใดสิมาบอกทุกคนอีกทีเนาะ ตอนนี้คือคนเริ่มมาแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าเรามามื้อแรกก็คิดว่าจะบ่ได้เรียนเลยแต่คือได้เรียนเนาะ นี่ มามื้อแรกก็เป็นเด็กหลังห้องเลยทุกคน สี่คนนี่บ่เห็นแต่ได้เป็นเด็กหลังห้อง <laughs> นั่งสุดห้องเลยนั่งสุดโต๊ะหลังอีกเด็กหลังห้องค่ะทุกคน <laughs> ปกติบ่เคยนั่งหลังอย่างเทื่อปกติสิแม่นนั่งหน้า บ่มึงงามสุมึงงามมึงงาม ตอนนี้ก็คือเลิกเรียนแล้วเป็นเวลา 11 โมงแล้วทุกคนก็คืออาจารย์แค่มาเล่าว่า กฎระเบียบของห้องเฮาเฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดเนาะก็คือเฮาเรียน ผสมเครื่องดื่มเนาะมื้อนี้ตอนเช้าเรียนวิชาผสมเครื่องดื่ม
อันนี้เป็น อันวิชาผสมเครื่องดื่ม
เลิกแล้ว
ตอนนี้ก็เลิกแล้วเนาะสิพากันไป
กลับแล้วก็ไป
ไปจ่ายค่าเทอมบ่
จ่ายค่าเทอมด้วย
แม่นเพิ่นพักแล้วบ่จ่ายค่าเทอมพักเที่ยงแล้วบ่
อย่างที่ คันว่าพักเที่ยงเขาก็คือมื้อหน้าเนาะเนาะ
เออมื้ออื่น
<laughs> เพราะว่าจ่ายค่าตอนใดก็ได้เพราะว่าน้องแพทย์เป็นปี2อะเนาะจ่ายตอนใดก็ได้ถ้าว่าเป็นผู้ใดที่มาเรียนปี1ก็อาจจะจ่ายไวอยู่เนาะน้องบอมเนาะ
แม่น
ก็คือเฮามาแหละมาบ่ฮู้ว่าหยังเลยอีโน่นนี่
แล้ว เฮาอันนี้เฮาเรียนปี 2แล้วเฮาอยากจ่ายเทอมใดก็ได้เนาะแต่ว่า ต้องบ่อายเนาะเพราะอาจารย์ต้องถามตลอดเด้อทุกคน
โอ้ <laughs> อันนี้คือบ่อนเรียนอาจารย์ตั้งชื่อให้ใหม่เนาะทุกคน เมืองลับแลบ่เมืองลับแล
ศาลาพักใจ เออเมืองลับแล
<laughs> บ่อนที่เราไปเรียนเพราะว่ามันอยู่บางห่มต้นไม้แล้วก็
เป็นบ่อนที่แบบ
บ่อนอันที่
มันหุ้มกันอยู่
เออ มีแต่หลังเดียวอยู่นั้น
เมืองลับแล
<laughs> เมืองลับแลเพิ่นว่า
มืดเนาะ
พอแต่มาฮอด <laughs> คอกรถของเฮาตอนนี้คือคนเมือหมดแล้วเฮาว่าบ่ทันมีไผเมือว่าซั่นเลิกไวอยู่ 11 โมงนี่นะบ่ 11 โมงจ้าเลิกไวอยู่ไปเดี๋ยวเฮาก็สิเก็บ เอารถไปเบิ่งอยู่บ่อนเพิ่นจ่ายค่าเทอมเนาะไปเบิ่งเนาะว่าค่าเทอมน้องแฟดปีนี้สิแพงบ่ ทุกคนตอนนี้เราก็เลิกเรียนแล้วบอกได้เลยว่าเป็นเวลาที่รถกำลังติดหลายแฮงเนาะคุณ ตอนนี้ก็คือ เฮาเลิกโรงเรียนมาแล้วเนาะทุกคน เฮาก็สิพากันมาถาม ราคาหมี่เนาะว่าหมี่อยู่ทางฝั่งลาวแก๊สเท่าใดแล้วตอนนี้คือเรทเงินขึ้น โอ้ย จะปวดหัวมากเลยทุกคน แก๊สเท่าใดก็
120,000
ฮะ
120,000
120,000โตะ แก๊สยืดตัวนี้หรือว่าแก๊สซำนี้ แก๊สตัวนี้ว่ะ
เอาปุ่นก็ได้เอามันก็ได้
แก๊สมียำๆเนาะทุกคน 120,000 20,000 กีบเนาะ
เอาเครื่องนึงได้บ่
อือหือ
ได้ก็ได้ เรื่องทางแม่ได้
อันนี้คืออาหารเสริมของเราเนาะเอ้ยบ่แม่นอาหารเสริมอาหารหลักของเรา
เดี๋ยวเขาเลือกนี่เขาก็
เครื่องอีหยังก็แพงเนาะ ขนาดว่ามาอยู่ห้านขายส่งเลยนี่นะยังแพงขนาดนี้แล้ว บุฟเฟ่หมี่
บุฟเฟ่เลือกเลย
บุฟเฟ่เลือกได้เลยจะเอาอีหยังก็ได้ <laughs> ว่ายอกเนาะทุกคนเราจะซื้อหมี่ไป ตุนไว้อยู่ห้องเนาะสมมุติว่าน้องแฟดบ่มีหยังกินน้องแฟดก็ต้มหมี่กินเนาะ โอ้แต่ก่อนหันแต่กี้หันแพ็คหนึ่งแก๊สหนึ่งเนาะแก๊สหนึ่งมีแต่20 30คือว่าเนาะ ช่วงนี้เรทเงินก็ขึ้นเด้สินค้าก็แพง แล้วเราก็สิแบ่งเอาเนาะแก๊สหนึ่งหันมี30ห่อและถูกอยู่120,000เนาะทุกคนแต่ว่าน้องแฟดหันจะบ่ได้เอาหมดเพราะว่าเงินบ่มีฮอด30ห่อเนาะสิเอาแต่15ห่อเนาะ ให้น้องบอมเลือกก่อนเนาะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดห้องแถวแล้วเด้อเนาะมาฮอดห้องแล้วเมื่อกี้นี้เข้าห้องบ่ได้เนาะเพิ่นแปลงไฟโอ้ยมาแล้วก็รู้สึกแบบร้อนแฮงเพราะว่าไฟดับเนาะตอนรับน้องแฟดซะอย่างดีเลย
ดับแต่เช้าพุ่นแหละทุกคน
ดับแต่เช้าตื่นมานั่นตื่นมาน้องแฟดบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเสื้อนักเรียนก็บ่ได้รีดนะมื้อนี้นะ
ไปเลย
ไฟดับตั้งแต่ตอน6โมงเช้าแต่ตอนนี้ยังบ่ทันมาเนาะ10 12โมงแล้วไฟยังบ่มาเพิ่นแปลงอยู่นั่นเด้เพิ่นแปลงอยู่นี่เด้เนาะตันทางทั้งสองเลยแล้วเราก็มาทางลัดผ่านต้นไม้ภูเขามา ตกบวกอีก
คันบ่มาก็คือบ่ได้มาแหละ
เพิ่นอันไฟฟ้าเป็นหยังบ่ช่วงนี้นะดับตลอด มาทุกคนเดี๋ยวมาอัปเดตเบิ่งว่าน้องแฟดซื้อหยังมาได้หลังจากเลิกโรงเรียนมาเนาะน้องแฟดบ่ทันได้ไปจ่ายค่าเทอมเด้อเนาะทุกคนรอติดตาม EP ต่อไปเนาะ EP หน้า หรือว่าจังมื้ออื่นเนาะน้องแฟดจึงสิไปจ่ายค่าเทอมเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อตอนน้องแฟดเลิกก็เป็น 11 โมงครึ่งแล้วเพิ่นก็
แม่น
เลิกพักไปกินข้าวเที่ยงแล้วเนาะแล้วเฮาก็บ่ทันได้จ่ายค่าเทอมเนาะทุกคนรอติดตามคลิปต่อไปเนาะขอโทษหลายๆที่บ่ได้พาทุกคนไปจ่ายค่าเทอมเนาะน้องแฟดก็ถามหมู่เพื่อนที่เคยเขาเจ้าจ่ายมาก่อนแล้วเพิ่นก็ว่าไปล้านปลายเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าล้านปลายเท่าใดเนาะทุกคนรอติดตาม EP ต่อไปเนาะ
อย่าโฟกัสเครื่องอยู่ทางหลังเหรอเด้อเพราะว่าอยู่ห้องแถวมันก็จะประมาณนี้เนาะทุกคน
โอ้ทุกคนซื้อเครื่องทุกคนฮู้บ่น้องแฟดหมดเท่าใดได้เครื่องมาส่ำนี้แหละเนาะทุกคน ได้มีแล้วก็ได้เครื่องมะยุมะยิของเฮาเลยเนาะ
มีก็ทบครึ่งขึ้นนะทุกคนโอ้อึกเจอแหงเนาะขนาดมีก็ยังขึ้น
ถ้าเป็นจั่งซี้สิอยู่ไหวบ่ทุกคน น้องแฟดแค่ออกไปจากห้องเดียวแล้วกลับมาบ่ได้กินอยู่บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินหยังได้
ไปโรงเรียนเฮาบ่ได้ซื้อหยังกินเลย
แม่นยังหมดเท่านี้แหละทุกคนฮู้ว่าหมดเท่าใดหมดอันนี้นะหมด300,000เท่าใดก็เมื่อกี้เฮาไล่60ปลายพันเนาะ โอ้ยทุกคนเอ้ยน้องแฟด
อุกเจอแหง
ตกใจแฮงคือว่าได้เครื่องมาไอ้เนาะน้อยเดียวนึงแต่ว่าเงินหมดเท่า300,000กว่าแล้ว
มีหั้นปกติแก๊สหนึ่ง45,000
แม่นแท้ปกตินี่
ตอนที่เงินยังบ่เฟ้อเนาะ
400,000 ถ้าว่าได้300,000กีบนี่นะเฮาหอบเครื่องมาบ่รอดละก็คือว่าแหละเงินเฮาเฟ้อเนาะเฮาเว้าหยังบ่ได้เนาะทุกคนนี่เฮาก็ได้เครื่องสำอางมาเนาะบ่ได้ไปอยู่พู้นหั้นบ่ได้ใช้เครื่องสำอางเบิ่งหน้าขึ้นสิวว่าซ่านบ่ได้ใช้หยังเนาะทุกคนมาก็ซื้อเครื่องน้อยหนึงเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นนี่เนาะโฟมล้างนอกล้างหน้าของเฮาเนาะบ่มเนาะนี่
แม่น
อันนี้ก็หมด200,000กว่าได้ค่านี้ทุกคน ขนาดว่าซื้ออันถูกๆสั่งไหมอันนี้ก็ก้อน12,000อันนี้ก็ 32,000
ปกติพร ปกติพรแต่งหน้าเฮาแต่ละเทื่อแม่น40ปลายพันขึ้นมา 70 ปลายพัน
อันนี้เนาะ 40 ปลาย คือแต่ก็ตอนนั้น48,000ขึ้นมาเท่าใดทุกคน72,000ป้า สิบ่ใส่ซะบ่ทุกคนเป็นจังซี่เนาะ
เฮ็ดหน้าสดไปโรงเรียนซะบ่
ถ้าเฮ็ดหน้าสดอันย่างไปเขาชักสิบ่แล่นมาว่าโอ้เห็นผีย่างมากลางทาง
เออ
<laughs> ว่าหยอก
มีก็แพงแท้แพงว่าเนาะ
แล้วก็ได้มีเนาะทุกคน
มีเครื่องแก๊ส60,000กีบ
ได้ซ้ำนี้แหละ60,000กีบ
อันตะกี้นะ60,000กีบเกือบได้ฮอด2แก๊ส
กุ้มบ่ คันว่าน้องเฟดอยู่สองคนก็สิกุ้มอยู่15มื้อเนาะ
อืม
15มื้อประมาณนี้แหละ แต่15มื้อนี้บ่ได้กินมีโดยเฉพาะได้กินของอันที่เราเอามาจากบ้านเด้คันว่ากินมีโดยเฉพาะนี่กุ้มอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อืม แม่น
คันกินหมี่โดยเฉพาะ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนมื้อนี้ก็พาทุกคนไปเข้าโรงเรียนเนาะก็ได้เข้าอยู่เนาะทุกคนมื้อนี้เนาะเป็นมื้อแรกก็เรียนโรงเรียนเราก็ได้เข้าเนาะ
แม่นเพราะเราเริ่มเข้าปี
แต่ว่า
2ก็ได้ปกติแหละ
แม่น ได้เข้าเรียนปกติแล้วจะบ่ได้แบบว่าเอออาจารย์บ่มาเด้อมื้อนี้คือแบบปีหนึ่งเนาะปีนี้
อืม
ได้เข้าปกติ
ปีหนึ่งคันเราเข้าสิแม่นอาจารย์เทื่ออาจารย์มาเทื่ออาจารย์บ่มาคันเข้าปีหนึ่งปีสองแล้วปกติแล้ว
คันสิมาก็แม่นอาจารย์ประจำห้องคันมาก็ได้
อืม
แต่ปีสองนี่คือเข้าปกติเนาะเช็กรายชื่อปกติแล้ว โอเคเนาะทุกคนตอนนี้อยากเข้าแล้ว12โมงเนาะ
ก็ แต่ปี ตอนนี้ก็เป็นสาวปีสองเต็มตัวเลยเด้อพี่น้อง
แต่ยังโตเล็กคือเก่า
<laughs> อยากบอกคนดีว่าพี่ปีสองรักน้องปีหนึ่งจังเลยสิวะ
<laughs> ยังบ่ได้ไปเบิ่งใดว่า
<laughs> เอ้ยยังบ่เห็นน้องปีหนึ่งสำนอเป็นจังได
น่าจะแม่นอาทิตย์หน้าแหละน้องปีหนึ่งมาเรียนนะ
ที่นี่แหละแต่ว่าเขาก็มาบ่ปกติหั่นแหละ
แม่นบางคนก็มาบางคนก็บ่มาคือเฮาเลย
เออ
<laughs> เฮาเข้าปีหนึ่งก็พุ่นแหละมื้อวันพฤหัสพุธพฤหัส
วันพฤหัสเฮามาปีกาย
วันพฤหัสเฮาไปโรงเรียนเนาะ วันจันทร์เขาเริ่มเข้าวันจันทร์เฮาไปเข้าวันพฤหัสเพราะว่าโรงเรียนเขาบ่ปกติ
ไปแล้ว อืม
ไปทุกคนเดี๋ยวน้องบอมน้องยูเอ้ยลืมแล้วว่าเฮาซื้อสมีเนี่ยเฮาซื้อฝอยสีฟันมานำ
อืม อันแค้ว
<laughs> เคี้ยวน้องบอม
กินแปรง
น้อยโพด
แค้วกินแปรงสีฟันกัดกัดมุนมุนไปนำ
เคี้ยวน้องบอมน้อยโพดเนาะทุกคนยาสีฟันน้องบอมฟุยหมด
<laughs> ของน้องอยู่แห้งแห้ง
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราสิขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะเป็นการไปเรียนมื้อแรกของน้องบอมน้องยูเนาะก็จังได๋ก็
กับการจ่ายเงินมื้อละ300,000
มื้อหนึ่ง 300,000แต่ว่าได้เครื่องมาส่ำนี้
โอ้ กายได้เหรอวะ400,000ค่าน้ำมันรถอีกมื้อนี้
เฮาเติมน้ำมัน
ค่าน้ำมันรถมื้อนี้ 50,000
ป้า
บ่พี่น้องสิไหวอยู่บ่กับการใช้ชีวิตอยู่ปัจจุบันเฮานี่เนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อยู่รอดบ่ อยู่ในตัวเมืองแบบนี้เนาะ
จะเฮ็ดจั่งใดจั่งสิรอดเนาะใช้เงินมื้อหนึ่ง400,000
น้องแฟดว่าน้องแฟดประหยัดสุดที่ความสามารถประหยัดอะไรทุกคนยังซ้ำนี่
แม่น ของกินนำก็ยังเฮาหาไปกินอยู่โรงเรียนเฮาบ่ไปซื้ออยู่โร้งเรียนเดะ
น องแฟดอันหายน้ำไปกินโรงเรียนบ่ได้ซื้อน้ำกินเพราะว่าฮู้ว่ามันแพงเนาะน้ำนี่จอกหนึ่ง10,000เฮาก็หายแต่พี่ไปกินเอาเนาะ หายสะโถน้อยไปกินเอา
แม่น ตุกสิว่าสิโท
ความว่า เขาความว่าประหยัดนะยังได้ยังจ่ายเงินซ้ำนี้ถ้าว่าอยู่อีกต่อไปนี่สิซ้ำเด้ออย่างค่าน้ำค่าไฟอีกนี่
อืม
เตรียมรอลุ้นนี่เฮาว่าอยู่ละ
ค่าน้ำค่าไฟค่าเที่ยวน้ำมูกน้ำมันซุมื้อแหละเพราะว่าเรตมื้อนี้ก็บ่แม่นฮอด700,000ละบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้องจังใดก็ขอฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อขอกล่าวคำว่า สบายดี